คือตอนนี้ได้เวลาประมูลอาหารทะเลแล้วค่ะ บรรยากาศตอนนี้นี่มีแบบว่าคนเข้ามาทำงานเยอะมากเลยนะคะ
โดยผู้ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการประมูลอาหารทะเลที่นี่นะคะ ก็จะคล้ายกับการประมูลอาหารทะเลที่ตลาดปลาบ้านเรา โดยจะมีคนอยู่สามฝ่ายนะคะ ฝ่ายแรกก็คือผู้ที่ควบคุมการประมูล ที่จะคอยบอกชนิดอาหารทะเลจำนวนน้ำหนัก ฝ่ายที่สองนะคะก็คือผู้ประมูลราคาที่จะมีหมายเลขตำแหน่งผู้ประมูลระบุไว้ที่หมวกนะคะ โดยเป็นผู้ที่มีสิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ กับการทำหน้าที่สู้ราคาการประมูลให้กับกลุ่มที่สามคือพ่อค้าคนกลางนั่นเองค่ะ และเมื่อทุกๆฝ่ายพร้อมนะคะ เสียงระฆังจากผู้ควบคุมการประมูลก็จะถูกตีดังขึ้น นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าการประมูลอาหารทะเลเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ วิธีการนั้นจะเริ่มจากผู้ควบคุมการประมูลนะคะ จะบอกรายละเอียดของสินค้าที่จะประมูล โดยจะใช้นิ้วมือเป็นสัญญาณพร้อมกับการขานราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยผู้ประมูลนะคะ ก็จะสู้ราคากัน ใครสู้ราคาได้สูงที่สุด ก็จะได้อาหารทะเลล็อตนั้นไปนั่นเองค่ะ ซึ่งการประมูลรอบหนึ่งนั้นนะคะ จะใช้เวลาไม่นานค่ะ เพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น ก็จะเสร็จสิ้นการประมูลค่ะ
เมื่อการประมูลเสร็จสิ้นลงนะคะ นี่ก็จะมีเป็นเลขหมายของคนที่ทำการประมูลนะคะ มีเป็นกระดาษนะคะ มาวางแปะเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่จะบอกว่าลังนี้ปลาลังนี้เนี่ยมีคนประมูลได้เป็นเบอร์สิบเนี่ยค่ะ
ปลาหลายล้านตัวที่ประมูลได้ในแต่ละวันจะถูกส่งกระจายความสดไปตามตลาดและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ นอกจากนั้นบางส่วนก็จะส่งออกไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
어, 태국에는 다양한 형태의 한국산 수산물이 들어와 있는데요. 어, 가공을 위한 원제품도 어, 수입이 되고 또 이런 식으로 훈제나 어, 이렇게 캔류로 된 완제품도 수입이 되고 있습니다. 어, 우선 한국 수산물 중에서 어, 주로 이런 전복이나 굴, 그 다음에 요즘에는 또 건강을 생각하는 사람들이 많아서 해초 어, 음식이 있고요. 그 다음에 여기도 보시면은 김, 소금, 뭐 미역국수 이런 아이템들이 있습니다. 특히 수- 그 김에 같은 김 같은 경우에는 마른 김을 태국으로 들여와서 태국 업체들이 그 김 스낵으로 제조를 하는 그런 경향을 보이고 있습니다.
อาหารทะเลที่ส่งมาขายอย่างบ้านเรานี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายชนิด ทั้งแบบสดและแบบแปรรูปแล้ว พี่สมรักนะคะ ก็เลยพาแนนมาดูหนึ่งในโรงงานแปรรูปอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อ และยังเป็นขวัญใจของคนเกาหลีนะคะ แล้วก็ชาวปูซานเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือการแปรรูปอาหารทะเลให้เป็นลูกชิ้นปลาที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะพี่สมรักก็พาแนนมาอยู่ที่บริษัทสามจินค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นบริษัทแล้วก็ยังมีร้านค้าที่ทำการแปรรูปนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ โดยลูกชิ้นปลาที่นี่นะคะ ก็จะมีลักษณะที่หลากหลายมาก ไม่ได้เป็นลูกชิ้นปลากลมๆเหมือนที่เราเคยกินกันอยู่บ่อยๆนะคะ
โดยสิ่งที่ดึงดูดให้ลูกชิ้นของที่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ นอกจากรสชาติที่อร่อยโดนใจแล้ว ยังเป็นด้วยรูปทรงการตกแต่งออกแบบหน้าตาของลูกชิ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาบอกว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย แบบค่ะ
คือหลากหลายแบบมาก มีทั้งหน้าพริกนะคะ หน้าฟักทอง รวมถึงหน้ากิมจิก็มีค่ะ นี่เรียกได้ว่าการสร้างสรรค์ลูกชิ้นปลาแปรรูปออกมาให้กลายมาเป็นลักษณะที่โดดเด่นนี่คือของคนที่นี่เขาก็มีการใส่ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆลงไปค่ะ แล้วก็นำเอาสิ่งที่มีคุณค่านะคะ มีสารอาหาร มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ด้วย
ภายในร้านนะคะก็ยังมีการแบ่งเป็นโซนทำลูกชิ้นที่ทำโชว์ให้เห็นกันสดๆ ส่งกลิ่นหอมรันจวนใจ กลยุทธ์ที่มัดใจลูกค้าจนอยู่หมัดไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ โดยที่นี่นอกจากจะผลิตลูกชิ้นสดๆให้ได้กินกันแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งนั้นก็ยังเป็นโรงเรียนเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสเรียนรู้วัฒนธรรมการแปรรูปอาหารทะเลตามแบบดั้งเดิมที่ถ่ายทอดกันมาถึงรุ่นปัจจุบันค่ะ
นี่เป็น ห้องนะคะที่จะให้นักท่องเที่ยวค่ะ หรือว่าผู้คนที่สนใจนะคะ ในการเรียนรู้วัฒนธรรมเรื่องของการนำเอาปลาสดๆจากทะเลนะคะ มาแปรรูปเป็นอาหารนะคะ ที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขา อันนี้สำคัญยังไงกับคนเกาหลีอะคะ
ก็คือครับว่าเด็กยังไม่ทราบว่าลูกชิ้นมาจากไหนลูกชิ้นปลามาจากไหนก็เลยว่าวิธีการทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประวัติศาสตร์
อืม
แล้วมากับครอบครัวทางคุณแม่คุณพ่อเนี่ยครับสนุกสนาน
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
흰살 생선만 갈아서 밀가루 넣고 반죽을 한 다음에 굽거나 찌거나 튀겨놓은 것을 어묵이라고 합니다. 이렇게 동그라미 네모 모양으로
บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ที่มีลักษณะเป็นห้องครัวของที่นี่นะคะเรียกได้ว่ามีบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักมากค่ะ ในระหว่างการทำก็จะมีผู้ปกครองนะคะ อยู่เคียงข้างคอยเหมือนช่วยทำอะค่ะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวมาก ที่ปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ถึงวิธีการทานและการทำ ลูกชิ้นปลานะคะ ของคนเกาหลีค่ะ ทำไมจะต้องมีการสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการทำอะคะ
부산 어묵이라고 하면 이제 한국에서도
ลูกชิ้นแต่ละลูกได้แฝงไปด้วยประวัติศาสตร์ของชาวเกาหลีเอาไว้ค่ะ คุณมินเล่าให้ฟังว่าในยุคสงครามที่มีผู้คนอพยพมาอยู่ที่เมืองปูซานเป็นจำนวนมาก อาหารทะเลเป็นอาหารที่หาได้ง่าย แต่ปลาที่ราคาถูกมักจะอยู่ในสภาพที่ไม่สวยงามไม่น่ากิน จึงได้มีการนำเอามาบดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสและพืชผักต่างๆลงไปให้เกิดรสชาติและเพิ่มปริมาณให้สามารถแบ่งปันกันได้ทั้งครอบครัว นับจากนั้นเป็นต้นมา ลูกชิ้นปลาจึงกลายเป็นอาหารที่อยู่คู่กับคนเกาหลีและปูซานมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ เพียงแค่เข้ามาทำลูกชิ้นนะคะ ก็ได้เรียนรู้และซึมซับถึงประวัติศาสตร์เกาหลีไปในตัวด้วย และเมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ต้องขอลองทำลูกชิ้นดูบ้างค่ะ หน้าตาก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่ ฝีมือแนนนี่มาทั้งทีก็คือจะต้องนำเอากบสัญลักษณ์ของเรามาอยู่บนหน้าลูกชิ้นปลาของประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็นี่มีหมึกด้วย ทั้งหมึกสายหมึกยักษ์นะคะที่เราไปเจอกันมานี่ค่ะเรียกได้ว่าเรียนรู้ผ่านเรื่องราวอาหารทะเลเกาหลีใต้นี่ถ่ายทอดลงไปบนตัวหน้าลูกชิ้นปลาจากที่นี่ค่ะ เรื่องราวของการนำเอาอาหารทะเลนะคะ อย่างปลาทะเลเนี่ยมาแปรรูปเป็นลูกชิ้นปลาสำหรับคนเกาหลีเองแล้วนี่นอกจากที่เราจะได้เห็นการสร้างสรรค์งานนะคะ รวมถึงวิธีการทำที่นี่ก็ยังมีการสอดแทรกเรื่องของวิถีชาวประมง ให้ผู้คนที่เดินทางเข้ามาที่นี่ได้เรียนรู้กันอีกด้วยละค่ะ นี่ อาหารทะเลเกาหลีใต้ ชูหน่อยชูหน่อยโอ้โห
จากจุดเริ่มต้นด้วยความสดอร่อยของอาหารทะเลที่ถูกปากถูกใจผู้คนทุกเพศทุกวัย สู่การเรียนรู้วัฒนธรรมการกินที่เป็นเอกลักษณ์ กับความเชื่อที่ถูกบอกเล่าผ่านรสชาติ รวมไปถึงเรายังได้เรียนรู้ภูมิปัญญา และวิธีการประมงดั้งเดิมของชาวเกาหลี ที่สอนให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ หากเรารู้จักที่จะอนุรักษ์รักษาทรัพยากรชายฝั่งทะเลพื้นที่ชายฝั่งที่ลงน้ำเพียงไม่กี่ก้าวนี้ก็จะกลายเป็นขุมทรัพย์ที่สามารถหล่อเลี้ยงผู้คน ทั้งในเมืองใหญ่และชาวประมงพื้นบ้านได้อย่างดี และที่สำคัญเราก็ยังได้เห็นถึงความเข้มแข็งของคนเกาหลี ที่แม้ประเทศจะพัฒนาและเจริญรุดหน้าทางเทคโนโลยีในระดับโลกเพียงใด พวกเขาก็ไม่ยอมให้วิถีที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นเหล่านี้นั้นจางหายไปแต่ยังคงเดินควบคู่กันไปได้โดยไม่ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ข้างหลังค่ะ
ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าจะทำยังไงหากพลังงานไม่พอใช้ เมื่อพลังงานไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ตลอดปีที่ผ่านมากลุ่มปตทจึงจัดทำโครงการ ชักชวนเด็กไทยให้รู้รักพลังงานอย่างยั่งยืน โดยสร้างกิจกรรมมากมายที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าใจเรื่องสิทธิและหน้าที่ในการใช้พลังงาน
ได้เห็นพลังงานทดแทนใหม่ๆ เช่นพวกโซลาร์เซลล์กังหันลม และสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วย
แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักความคิดสร้างสรรค์คิดในสิ่งที่ไม่มีอยู่ให้มันมีอยู่จริงค่ะ
ก็ขอขอบคุณปตทนะคะอสมทที่ให้เปิดโอกาสให้เด็กๆทุกคนมีมีโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ
เพราะพลังเล็กๆของเด็กและเยาวชนในวันนี้จะนำไปสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า
บางแสนสถานตากอากาศชายทะเลแห่งแรกในประเทศไทยและทะเลแห่งแรกในชีวิตของใครหลายๆคน
ตื่นเต้นค่ะ ชอบเลยอะค่ะ
ไม่เคยมามันแปลกตาดี
น้ำใสอะครับ
ถูกใจ
จากชายหาดระดับตำนานสู่ต้นแบบการจัดการชายหาดสาธารณะโดยเทศบาลต้นแบบของประเทศในกบนอกกะลาตอนบางแสนแสนสุขศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางช่อง เก้า mcot HD และ โมเดิร์นไนน์ ทีวี
ค่อยๆค่อยๆอ่าใช่ช้าๆเดี๋ยวลุงบอกว่าลุงบอกว่าตากล้องตากล้องก็ระวัง
คือเดินลำบากมากพี่สมรักก็ นี่ค่ะ ทีมช่างภาพของเรา
เพื่อแฟนรายการกบนอกกะลา
กบนอกกะลา
ช่างภาพอีกคนนึงไม่มีคนค่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาเขาหลังมาซื้อตลาดไม่ต้องมา ตลาดตลาดเลยตลาดเลยนี่เป็นกระบะรุด มาทำไมเดี๋ยวโอ้ตาย หนาวด้วย